สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านครับวันนี้ผมมีประกาศของกรมโรงงานอุตสาหกรรม รับพนักงานราชการทั่วไปจำนวนเจ็ดอัตรานะครับ เงินเดือนก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนะ เดี๋ยวจะให้ท่านดูตัวประกาศ ชื่อกลุ่มงานตำแหน่งและรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดจ้างมีสามตำแหน่งนะครับอยู่กลุ่มงานบริหารทั่วไปนะ ตำแหน่งแรกเป็นนักวิชาการวัตถุอันตรายจำนวนหนึ่งอัตราตำแหน่งที่สองเป็นนักจัดการงานทั่วไป จำนวนห้าอัตราตำแหน่งที่สามเป็นนักวิทยาศาสตร์ จำนวนหนึ่งอัตรานะรวมแล้วก็เป็นเจ็ดอัตรานะครับ สิทธิประโยชน์ต่างๆก็ตามระเบียบสำนักนายกว่าด้วยพนักงานราชการสองห้าสี่เจ็ด ระยะเวลาการจ้างตั้งแต่วันที่ท่านทำสัญญาจนถึงสามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ คุณสมบัติต่างๆที่สำคัญก็คือว่าดูที่หมายเหตุด้วยนะครับว่าถ้าผ่านการเลือกสรร ในวันที่ท่านทำสัญญาจ้างจะต้องไม่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐนะครับรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานหรือลูกจ้างของราชการส่วนท้องถิ่นและต้องนำใบรับรองแพทย์ซึ่งออกไม่เกินหนึ่งเดือน และแสดงว่าไม่เป็นโรคที่ต้องห้ามตามกฎกพว่าด้วยโรคพศสองห้าสี่สาม อ่าสองห้าห้าสามมายื่นด้วย เขาบอกว่าในวันทำสัญญาจ้างใช่ไหมครับเพราะตอนสมัครก็ยังไม่ห้ามนะครับ รอผ่านพ้นทุกขั้นตอนก่อนนะ ในวันทำสัญญาจ้างถ้าใคร มีลักษณะต้องห้ามต่อไปนี้ท่านก็ลาออกนะลาออกก่อนนะครับ พระภิกษุสามเณรไม่รับนะ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเดี๋ยวดูในภายประกาศนะครับวันเวลาสถานที่รับสมัคร ก็สมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับตั้งแต่สี่กรกฎาคมถึง แปดกรกฎาคมสองห้าหกห้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ เดี๋ยวเว็บไซต์ผมแนบให้นะครับท่านก็คลิกตรงหัวข้อรับสมัครงานออนไลน์ เสร็จแล้วก็กรอกข้อความให้ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะ ซึ่งเป็นรูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาดำถ่ายไม่เกินหกเดือนนะครับขนาดก็คือ หนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว เป็นไฟล์ เจ พี จี นะ ก็คือเป็นไฟล์รูปภาพ ขนาดสี่สิบไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ กิโลไบต์ เสร็จแล้วก็พิมพ์แบบฟอร์มชำระเงินนะครับในกระดาษ เอ สี่ ชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสของ ธนาคารกรุงไทยนะครับ กรุงไทยจำกัดมหาชนนะ การชำระเงินต้องไปเฉพาะหน้าเคาน์เตอร์นะ เขาไม่รับผ่านช่องทางพวกกรุงไทยเน็กอะไรไม่ได้นะครับ เอ ที เอ็ม ก็ไม่ได้ต้องไปที่เคาน์เตอร์ Walk in อย่างเดียวนะครับ สาขาไหนก็ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกห้า ถึง เก้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า ภายในวันและเวลาทำการของธนาคารนะ ระวังให้ดีนะครับ ต้องเผื่อเวลานะ เดี๋ยวแบงก์กรุงไทยปิดท่านก็สมัครไม่ได้นะครับ ค่าธรรมเนียม สามร้อยสามสิบ นะก็เป็น สามร้อย บาทเป็นค่าธรรมเนียมการสอบ อีก สามสิบ บาทเป็นค่าธรรมเนียมธนาคารรวมค่าบริการอินเทอร์เน็ตนะครับ เลขประจำตัวก็ถ้าท่านชำระค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ยก็จะได้เลขประจำตัวนะ และผู้สมัครพิมพ์ใบสมัครที่มีเลขประจำตัวเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เงื่อนไขในการสมัครท่านก็เลือกสมัครได้เพียงหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะ สมัครแล้วจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้นะครับ ดูวุฒิด้วยนะ วุฒิให้ตรงกับตำแหน่ง คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยดูตอนท้ายประกาศนะครับ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินความรู้ ความสามารถทักษะสมรรถนะ วันเวลาสถานที่นะครับ และระเบียบเกี่ยวกับการเข้ารับการประเมินนะก็ครั้งที่หนึ่งสอบข้อเขียนก็คือภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะ ในเว็บไซต์เดียวกันกับที่ท่านสมัคร เดี๋ยวผมแนบให้นะครับ เว็บไซต์นะ ทีนี้ก็หลักเกณฑ์วิธีการเลือกสรรก็ต้องมีการสอบนะครับ โดยประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะครั้งที่หนึ่ง หนึ่งร้อย คะแนน โดยวิธีการสอบข้อเขียน แล้วก็พอผ่านไปแล้วก็สัมภาษณ์นะ ครั้งที่สองอีก หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ผู้ที่จะได้รับการประเมินความรู้ความสามารถทักษะสมรรถนะครั้งที่สองจะต้องเป็นผู้ได้คะแนน การประเมินครั้งที่หนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบนะครับ ก็คือผ่านขั้นตอนแรกได้คะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบถึงไปสัมภาษณ์ได้นะ ประกาศรายชื่อขึ้นบัญชีไว้เนี่ยก็คือภายในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็เรียงตามลำดับคะแนนจากสูงสุดลงมานะ มาดูบัญชีแนบท้ายประกาศครับ ตำแหน่งแรกคือนักวิชาการวัตถุอันตรายนะ ว่างหนึ่งอัตราค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นแปดพัน ท่านดูวุฒินะครับ ได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาก็เป็นสาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะ ดูตามนี้นะวุฒิที่จบมานะครับ ใครจะสมัครนักจัดการงานทั่วไปก็ ดูที่วุฒินะครับต้องเป็นผู้ได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาดังต่อไปนี้ก็มีบริหารธุรกิจการบัญชีเศรษฐศาสตร์การจัดการ รัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจนะครับหรือว่า รัฐประศาสนศาสตร์นะ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องจบ ได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชา วิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ สาขาวิชาวิธีการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินะ ดูตามนี้นะครับนี่คือแล้วก็ต่อไปก็คือ รายวิชาเนื้อหาที่สอบถ้าก็ดูทีละตำแหน่งนะครับ จะสอบตำแหน่งไหนก็ต้องดูเนื้อหาของ ที่จะสอบในตำแหน่งนั้นนะครับ บางเรื่องอาจจะเหมือนกันแต่ว่าบางเรื่องก็ไม่เหมือนนะ ดูให้ดีนะครับทั้งสามตำแหน่ง ท่านปริ้นออกมานะ จะได้อ่าน อ่านอย่างดีครับ ถ้าไม่ปริ้นมาเดี๋ยวขาดตกบกพร่องไป เกิดเป็นสาระสำคัญแล้วก็นะฮะอาจทำให้เราขาดคุณสมบัติได้นะครับ ก็หวังว่าท่านใดสนใจก็สมัครตามวันเวลาที่กำหนดนะเดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ